มันต้องเปิดมันต้องเปิดเสาไหนวะตรงเนี้ย มันยังไปไม่ถึงเลยตรงนู้นสองร้อยห้าสิบเมตร ไป
มีคนล่อความฝันซะแล้ว
<laughs>
ไม่ได้นอนเลย ว่าจะนอนนอนไม่หลับ
อุ้ยเอาถึงขั้นนอนไม่หลับเลยเหรอ
ภูมิแพ้กำเริบหายใจไม่ออก
อ๋อจริง จามจามทั้งคืน
tier ห้าแล้วคนมาลุมกันเลยเหรอ
น่าจะขอ ขออนุญาต ขออนุญาตปิดไลน์ในนี่ก่อนพอดีเป็นไลน์เมื่อกี้ เดี๋ยวตี
อันนี้ tier ห้ากันหมดยังเนี่ย
ยังครับยังครับ ไอ้นี่ไม่ได้ครับ
หึ
ไอ้มันเฟสมันมันไม่ยอมเปิดให้ขาผมเฟสมันมันเปิดเฟสหน้า
อ้าว phase ห้าเลยเหรอ
เฟสเฟสสามครับเฟสสาม
อ๋อ
ตอนนี้เลยตอนนี้เลยมาดันอาณาเขตกันอยู่ตอนนี้
แล้วมันทำอะไรได้เนี่ย phase เนี่ย
ก็มีบอส hard ที่ไม่ไม่ได้อะไรครับผม <laughs> สิ่งที่ควรทำตอนนี้ก็คือ มีแต่การที่แบบว่าเกมมันบังคับให้เรา ไปเล่นกิจกรรมไปดันไปดันเขต Nightmare รวมคนไปดันเขต Nightmare จะได้ไป calibrate ปืนบอสบอสไม่ drop ไป calibrate ด้วยเมื่อกี้เมื่อเช้าไปตีมาแล้วไปไปตี hard กันมาไม่ drop ไม่ drop อาวุธเลย
อ้าว คือต้องเล่นดีมอย่างเดียวเลย
ใช่ครับผมต้องเล่นต้องเล่นไอเอเลดีอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะถึงถึงจะพอมีของออกมา
อยู่อยู่ไหนกันเนี่ย
เขาตีมาไหมครับอยู่อยู่ในเกมไหม
เข้านี่เลย
เดี๋ยวเราช่วยกันแชร์ มาช่วยมาช่วยกันแชร์มามาช่วยกันแกนไลท์คน มามาตีเอเลดีม เอ้ยแตกแล้วเหรอ ว้าว สวัสดีครับคุณยูริ
ฮะ งั้นแปลว่าตอนนี้ก็คือใช้ได้สูงสุดก็คือ tier สามเหรอ
เจสี่ครับเจสี่ครับได้ละอลูมิเนียมหาได้จากการเล่นอีเวนต์นี้แล้วก็ แล้วก็เก็บปืนไปย่อยให้มันให้มันเกิดเป็นอลูมิเนียม เดี๋ยวต่อไปต่อไปเราเราจะขึ้นขึ้นข้างบนกันตัวไอไอบอสบอสตัวนี้ ต้องไปข้างๆบ้านเราเลย เซเว่นโทรมา ฮัลโหลครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าครับผม ครับผม พี่โน่พี่โน่ ครับผม ขอบคุณครับ
อะไรอันนี้คือบอสทีวีเหรอ
อันนี้คืออันนี้คือบอสอันนี้คือวัน Nightmare ครับผมอันนี้คือเปิดเปิด Nightmare ผมผมตั้งผมตั้งใจจะ ผมตั้งใจที่จะเคลียร์เคลียร์ buff บอสตัวนี้ออกผมผมจะพาคนไปเคลียร์บอสบอสไซเรนนะผมตรงบล็อกตรงตรงตรงน้ำมัน ผมก็เลยพาคนมาดันมาดันอาณาเขต ตอนนี้เรากำลังช่วยกันช่วยกัน gaslight คนว่าแบบว่า <laughs> ช่วยกันแชร์อีเวนต์เดียวกันให้ให้มันเยอะๆคนก็จะได้แบบว่าเอ้ยอีเวนต์นี้คนเยอะเว้ยแล้วก็ตามมาตี ตามมาตีกัน control คน ด้วยคน เวลเท่าไหร่ละอาจารย์ สี่สิบสี่ครับผม เฮ้ยข้างบนข้างบนต้องต้องต้องขับบันไดขึ้นไป มัน hidden แล้วไม่ใช่เหรอครับมัน hidden แล้ว ตัวใหญ่ๆน่าจะลงไม่ได้แล้วหรือเปล่า เหรอครับผม ขอดูแป๊บ ยี่สิบเก้า มัน phase แรกเราต้องฆ่าสามตัวใช่ไหม phase ที่สองเราต้องฆ่าเราต้องฆ่าเจ็ดตัวแสดงว่า แสดงว่าเราต้องฆ่าทั้งหมดสิบตัวถูกปะ ต้องฆ่าทั้งหมดสิบตัวเพื่อเพื่อเพื่อ skip phase นี้ปะ งั้นก็แสดงว่าเราขาดอีกเท่า